สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้จริงๆจะมารับคำท้าสอนทำสไลม์ใช่ไหม และเมื่อกี้นะคะ คือมันกดอัดแล้วคิดว่ากดอัดไปแล้วอะเราก็ทำอะไรมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง คลิปที่เรากดอัดแต่มันยังไม่กดอัดอะเราปิดอันนี้ด้วยแหละ ปิดตาทำสไลม์แล้วมันก็สำเร็จนะคะ โดย1 นาทีครึ่งนะคะ ซึ่ง เซ็งมาก มันไม่ได้อัดมา <laughs> เราก็เลยจบ แล้วเราก็จะมาทำใหม่ แต่กาวหมดเกลี้ยงเลยอะ กาวเหลือกระจี๊ดเดียวเองดูดิ หมดเกลี้ยงเลยนะ ไม่มีแล้วอะแบบโบเบโบเบ เราก็เลยจะมาบอกนะคะว่าสูตรสไลม์เนี่ยมันทำยังไง ก็ง่ายๆนะคะ อันนี้คือสไลม์ที่เราทำมาได้ เรารีบไงมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ ลืมใส่สีลืมใส่อะไรทุกอย่างเลยนะคะ ตอนรีบเนี่ย นี่มันก็เลยออกมาเป็นแบบประมาณนี้ แต่เสียงจิ้มฟินมากนะคะ อุ้ยมันก็ยังติดมือนิดๆ เพราะว่า คือเอาออกมาแล้วเละมาก ตรงนี้เละมากตอนที่ทำ นี่ ก็สูตรที่เราทำนะคะ ก็คือกีซลีนบอแลก นี่เลยกีซลีนบอแลกก็หมดแล้วนะเนี่ย หมดเกลี้ยงเลย เหลือมันไม่ออกมาแล้วนะคะ ก็ทำก็คือเอากีซลีนบอแลกเดี๋ยวก่อนใส่น้ำเปล่า 5 ช้อนชา 5 ช้อนชานะคะ ใส่กีซลีนบอแลก1 ช้อนชา แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน มันก็จะได้ แล้วก็เทกาวตามจำนวนเลยว่าเราอยากจะใส่เท่าไหนเราก็ค่อยๆใส่ไปให้มันจับตัวนะคะ เพื่อเลย ก็ ขอโทษจริงๆนะคะที่ไม่ได้สอนแบบทำแต่ว่าบอกสูตรไปนะ ก็คิดว่า คงจะได้นะคะ คือมันหมดไปแล้วอะทุกอย่างหมดไปแล้วนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถือว่าเราคำท้าแล้วนะ ทำสไลม์ บาย